ลูวัน พร้อมลูกหลานนี่สามสิบบาท คุณแม่เสาวนีเกียรติงามพร้อมครอบครัวลูกหลาน สี่สิบบาท แม่ชีกนิกาประดู หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ พระมหาประเวศอาภาทโลสองร้อยบาท แม่จันเพนเกื้อทานห้าสิบบาทคุณยายบุญยืนพุทธขิน พร้อมลูกหลานนี่หนึ่งร้อยบาท แม่ไพวันบ่อสุขพร้อมครอบครัว ร่วมบุญบวชนาค หนึ่งร้อยบาทอุทิศให้แม่บุญใจ พ่อสุขดีพ่อสุขปู่ย่าตายายญาติญาติที่ล่วงลับไปเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย หนึ่งร้อยบาทแม่ชีลาวันวงพิจิตร พร้อมญาติญาติร่วมบุญบวชนาคหนึ่งร้อยบาทแม่อูแม่ทองบางบุตรชัย ร่วมบุญบวชนาคในหนึ่งร้อยบาท แม่ชีละเอียดสีโม ร่วมบุญในหนึ่งร้อยบาทโอ้แปดสิบสามปียางย่อยๆมันดีคักแค่นั้นเนาะ แข็งแรงบุญไหลครับ สู่ทนมาหอดแปดสิบสามปีนี่บ่แม่นธรรมดาที่ไม่ออกแม่นว่า โอ้ บ่แม่น ของธรรมดาบุญไหลยางย่อยๆแข็งแรงอายุมันขวัญยืนขวัญยืนแม่ชีจะรวยผู้ละหง อุทิศให้บิดามารดาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรร่วมบุญบวชนาคหนึ่งร้อยบาท แม่ครูเสถียรเสนสมพร้อมครอบครัว ร่วมบุญบวชนาคนี่ก็สี่สิบบาท อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นางสาวพรนิพานีละเนตรร่วมบุญบวชนาคนี่ก็สามร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุพระตะกลเกียรตินธรรมโม ร่วมบุญบวชนาคนี่ก็หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นะผมจะพร้อมเนาะต่อไป เจริญพรพ่อนาคทั้งสองเด้อ นะได้ จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาจับน้ำกันเด้อจุดจุดตะเทียนบ่ต้องจุดธู เด้อ ส่วนตูบตั้งบูชา น้อมจิตน้อมใจเด้อทั้งพ่อแม่ของนาคก็มานั่งลั่นทำพี่เด้อรวมบุญกัน
ขอโอกาสหลวงตา ครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเด้อค่ะ แสงเทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคำพี แสงธรรมส่องสองพันปี ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปีคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสัพพะสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำอยู่ จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ คู่ โลกา มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลา
แล้วแต่ผมครับอาจารย์
ดวงดอกไม้
ได้เก้าสิบบ่
มา
อืม
ตั้งไว้
เอา
เพื่อ บู
เออ
ชา
เอาไว้บวชคือกันแม่นบ่
ขอ บูชา
อืม
คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขัน
อืม เทวธรรม
เรียงเป็นฐาน อยู่สอนนอน ควรพระ ปานมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้า เถิ
โอ้เจ้านาค
ด
มาดามา สาธุนะไปนั่งหมองเก่าเท่าไหร่เด้อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
อันนี้ประโยคเก่าเด้อนี่เนาะ
ประโยคเก่าบ่แม่นครับอาจารย์ครับ
บ่แม่นบ่
เพิ่นชื่อพงษ์ระพีครับ
สวากขา
แม่น
โต
ผมบ่รู้จักครับหลวงตา
ภะคะวะตาธัมโม
อันนี้พระ
ธัมมังนามัสสา
อืม
สุปฏิปันโน
<coughs>
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิยังพันเต วิสุงลักขณา ทายา ติสารเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ ม ยังภันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา อิสระเนนะสา ปัญจ ศีลานิยา จามา ต ติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา อิสระเนนะสา ปัญจ ศีลานิยา จามา
ญาติโยมทั้งหลายผู้มีบุญทุกๆฝ่ายเด้อ จากนี้ไปสำรวมกายสำรวมวาจาให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามมีกลิ่นหอม และมีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับ ด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมมนังนิธิตัง
สา ธุ อามาภันเต ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมา สีลังวิโสทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
นะนิมนต์นะ
ก่อนที่จะถวาย สังฆทานอนุโมทนาเพิ่มเติมพระสิทธิศักดิ์มเหสโกพร้อมโยมแม่จินตนามหาเสนา ร่วมบุญบวชนาคอุทิศให้คุณตาทองคุณยายขุนสวัสดิ์พันธ์คุณตาผุยมานะพิมพ์ พร้อมญาติญาติเจ้ากรรมนายเวรหนึ่งร้อยบาทแม่มณีวรดลใจ ร่วมบุญบวชนาคหนึ่งร้อยบาทคุณชวิต พิมพ์สิงห์ร่วมบุญบวชนาคหนึ่งร้อยบาท พระปัญญาอภิปาโลร่วมบุญบวชนาคและก็ภัตตาหาร อุทิศให้ บิดามารดาหนึ่งร้อยบาทคุณยายสุภีอุตสาหกิจพร้อมลูกหลานร่วมบุญบวชนาคอุทิศให้พ่อบุญชู อุตสาหกิจบิดามารดาญาติญาติหนึ่งร้อยบาท แม่ชียังก็แม่ชี แม่ชีใส่ สยสยาภา หนึ่งร้อยบาทแม่ซีสีดาสายเบล หนึ่งร้อยบาท แม่สวัยบุญชิดจากกันทลักษ์สองร้อยบาทแม่วันนาอินทนาม สองร้อยบาทแม่ชีสว่างนามสู้ พร้อมลูกหลานร่วมบุญบวชนาคอุทิศให้นางจำนันนามสู้ หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ น้อมจิตน้อมใจ ถวายบูชาเข้าพระพุทธ ภัตตาหารสังฆทานตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง
สุทินา
วัตเมธานั
วัตเมธา
ง ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธั
ปริสุทธัง
ง นิพพานั
นิพพานัง
ง ปรมังสุขั
ปรมังสุขัง
ง นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโหตุ
อิมั
อิมัง
ง สุปพยัญชนะสัมปันนั
สุป
ง
พยัญชนะสัมปันนัง
สาดีนั
สาลีนัง
ง โอทานั
โอทนัง
งโอทะกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
ก แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาล
พร้อมทั้งแกงกาม
ี พร้อมทั้งแกงกาบ
และน้ำอันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
จับ พระเข่าได้พระนาคได้ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ธัมหากันเจวะ
ธัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิต
อาทีนันจา
ุ อาทีนันจา
ยาตกานั
ยาตกานัง
ง การกตานั
กา
ง
กตานัง
สัพพสัตตานั
สัพพสัตตานัง
ง ทีฆรตั
ทีฆรตัง
ง หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ย ขอน้อมถวา
ขอน้อมถวาย
ย ภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
ภัตตาหาร พร้อม้ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงร
ขอพระสงฆ์ โปัรดจงร
บ ภัตัตาหาร
บ ภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยช้น์สุขในโลกนี้
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุ
คือสุขใน
ษย์ สุขในสวร
มนุษย์ สุขในสวรรค์
รค์ สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
พร้อมทั้งบุรพช
พร้อมทั้งบุรพชน
น บุร พาจารย์เทวดาอารักษ์
บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเว
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุ
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของขอจงให้สำเร็จ
การให้สิ่งของ ขอจงให้สำเร็จ
ซึ่งอาสาวะไขย
ซึ่งอาสาวะไขยสิ้นไป
สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโห ตุ
สาธุ นะ
ยกถวายเด้อพ่อนานี่ยกว่านั้น
โยกเขาให้โหลดละ เออไก่ๆละ พร้อมกันโหลดละอยู่ไหม เออ
เตรียมสาธุการพร้อมกันเด้อหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ อนุโมทนาเพิ่มเติมในธีรชัยตรุวัน ร่วมบุญบวชหน้านี่ก็หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหต
มันนี่จะผ่านอยู่
ุ
มัน